ผิด พี่
นี่ สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊
ขอโทษครับเจ๊
เดี๋ยวผมทำเพลงคนลงทางให้เลยครับ
เดี๋ยวจะทำเลยครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเองแล้วจะไม่รู้จะไล่ยังไงให้เลยครับโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำครับ ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำไปแล้วค่ะ
ครับ
ฉัน
ว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ซอกกันปิดสิระย้อนอยู่เดี๋ยวฟัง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 ใจเย็นใจเย็นก่อน
หยุดหยุดหยุดฟังก่อนฟังเอาลงก่อนลงก่อนฟังลงก่อนฟังลงก่อน
ก็อย่าไม่ใช่มันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงคิดมากของปามี่อยู่เหมือนเดิม
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปไปก็ได้
ไป ออกไป
อืม ไม่ว่าพี่เบส หยุด ครับ
มาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
เจเซเตอร์
คุณเอกคะก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ยจะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบนี้เหรอ ผิง คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้ ฮะ
คุณเอกคะที่ผิงทำอยู่เนี่ยเพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง
ตัว อืม
คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
หนู หนูก็แค่
จำไว้นะผิง คนที่เนื้อตัวสกปรก มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่ากับคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอกคุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่ ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิง ว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะ ผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะคุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
เชิญ
ครับ ฟ้าขอโทษ อะไรก็ว่ากระบี่กระปอย ก็แกต่อยมวยไง
ได้เรื่องไหมไหม
ใช้เรื่องไหม
ไหน
นี่ไง
โห
โอ้นี่ แกมาไปบูแบงก็ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนทุกคนมาดูแลมาดูแล ไอ้กระเซ็นว่าแกแค่ไหนคือแกเร็วๆได้ แกมาฟังเพลงกูละก็จะดูฟักกิ้งโรสลันแบบนี้นะ ดูนี่เหรอดูนี่ อ้าวเพลงแกแค่ได้แค่มาจน
ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยจะไปไหนกัน เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
ได้เวลาดูจากมาเขาได้ใช่ไหมแบบนี้จะได้อีรอยจะแก่ให้จืออะไรเราได้สุดเลยก็แม่โคราชแม่กันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยนี่ครับพี่ขอร้องครับผมจะไปก่อนบนกันตะวันนะครับผมจะเริ่มสอนซี่ให้เสียเลยนะครับผมจะไปทำในแม่จะไม่ทำมาเลยนะครับ
แกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอฮะ
ขอไม่มีสิทธิ์ที่ไปฟ้องส่งกับพี่กระปอยเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเอง
เรียกร้องนะ
นอนไปคุยกับบุญดาไปจงกายฉันจะพอใจไป
ไป ไป
ไปไปไกลๆเลยไป
ไปเลย ร้องนะพี่ปล่อยผม
ไม่ต้องมาส่งกับพี่กระปอยอะไรทั้งนั้นน้อย